เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
เช้าจรดบ่ายวันนี้ คือนาทีทองของการทุบโต๊ะตัดสินใจ ใครมีปัญหาเรื้อรัง วันนี้จบได้จบ แต่จะมี 3 ปีนักษัตรที่ต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ทั้งเรื่องเลือดตกยางออกและการถูกหักหลัง จะเป็นปีไหนไปเช็คกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเทวดาจ๋าถึงตาฉันยัง อัปเดตดวงชะตาประจำวันพุธที่ 17 ธันวาคม 2568 ตรงกับแรม 12 ค่ำเดือน 1 ปีมะเส็ง วันนี้พลังงานของดวงดาวส่งผลให้ต้องเด็ดขาดถึงจะดีครับ วันนี้ใครที่ลังเลโลเลจะพลาดโอกาสทองนะครับ เพราะดวงวันนี้เปิดทางให้คนที่กล้าตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องหนี้สิน หรือแม้แต่ความรัก เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละเรื่องครับ เริ่มที่ภาพรวม วันนี้ถือเป็นวันวอกธาตุทองครับ ช่วงเช้าไปจนถึงบ่าย เป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการจัดการเรื่องที่หมักหมม ใครจะปราบทุจริต หรือเจรจาอะไรที่ต้องใช้ความเฉียบขาด ลุยได้เลยครับ การงาน หัวหน้างานต้องนิ่งและฟันธง ปัญหาถึงจะจบ การเงินมีเกณฑ์ต้องตัดใจจ่ายเพื่อจบปัญหา หรือจ่ายค่ารักษาพยาบาล ถือเป็นการฟาดเคราะห์ครับ ส่วนความรัก ถ้ามันแย่นัก จบเพื่อเริ่มใหม่คือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้าคู่ไหนยังรักกันดี ระวังปากนิดนึงนะครับ คำพูดตรงไปอาจจะทำร้ายใจกันได้ มาถึงช่วงที่ต้องระวัง ใครเกิด 3 ปีนี้ฟังให้ดีครับ 1. คนเกิดปีขาล ใจเย็นได้เย็นนะครับ วันนี้อารมณ์วู่วามง่ายเสี่ยงอุบัติเหตุ ห้ามทะเลาะกับคนแปลกหน้าเด็ดขาด 2. คนเกิดปีกุน ระวังคนใกล้ชิดหักหลัง หรือนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ ทำดีวันนี้อาจไม่มีใครเห็น อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับ 3. คนเกิดปีวอก วันนี้วุ่นวายใจ แข่งขันกับตัวเองสูง ระวังปัญหากระดูกและเส้นเอ็น อย่าหักโหมนะครับ ส่วนใครเกิดปีมะเส็ง ปีชวด และปีมะโรง ยินดีด้วยครับ วันนี้ดวงวันถูกโฉลกกับคุณ ทำอะไรก็ราบรื่น มาเสริมความปังกันหน่อย สีมงคลวันนี้จัดไปเลยสีฟ้า น้ำเงิน ขาว และเขียว ใส่แล้วเฮง สีกาลกิณี เลี่ยงได้เลี่ยงครับ ชมพูและเทาดำ ทิศรับทรัพย์ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือตะวันตกเฉียงเหนือ ฤกษ์ดีเวลาทอง ช่วงเช้า 0819 ถึง 0900 น. และช่วงเที่ยง 1149 ถึง 1230 น. ใครจะออกรถใหม่ วันนี้ออกได้บางเวลานะครับ เช็คฤกษ์ละเอียดอีกทีเพื่อความชัวร์ เพื่อนๆ เกิดปีนักษัตรอะไรกันบ้าง แล้ววันนี้มีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจเด็ดขาดไหมครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปอ่านและส่งกำลังใจให้ ถ้าไม่อยากพลาดดวงแม่นๆ และเรื่องดีแบบนี้ทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเทวดาจ๋าถึงตาฉันยังไว้ด้วยนะครับ สำหรับเด็กที่เกิดวันนี้ ถ้าเกิดช่วงเช้าจะเหมาะกับงานตำรวจทหาร เพราะกล้าหาญมาก แต่ถ้าเกิดช่วงค่ำจะมีบารมีเป็นเจ้าคนในคน สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และผ่านอุปสรรคไปได้อย่างสวยงาม แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง